สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาดูต้นมะลิที่ปลูกไว้ที่สวนนะครับ <laughs> อ่ามาอยู่ ดูแลได้สองปีกว่านะครับ อ่าต้นพันธุ์ที่ปลูกก็ปีกว่านะครับเอาซื้อต้นใหญ่สูงประมาณเมตรหนึ่งมาปลูกนะครับ อ่ารวมมาปลูกทิ้งไว้ ตอนนั้นอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ อ่ารวมระยะเวลาลงปลูกก็น่าจะ สามปีนะครับ ต้นพันธุ์ อ่าปีแปดเดือนนะครับ สรุปแล้วต้นไม้อายุอยู่ประมาณห้าปีนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการที่ใช้ในการปลูก ไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> ใช้ศาสตร์พระราชาอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆหาเศษหญ้าหาเศษใบไม้หาอะไรมาคุมโคนต้นไม้ นะมีอะไรก็คุมคุมคุมไปเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะ มันก็โตได้นะครับ ต้นนี้เนี่ยสามปีเองนะฮะเนี่ยไม่ใช่ห้าปีนะต้นนี้เป็นล็อตหลังที่เอามาปลูกนะครับเพาะเองนะครับ สามปีกว่าๆนะครับ โต สูงขึ้นมาสี่เมตรกว่าแล้วนะครับ นะ ก็ใช้หลักการดูแลง่าย ๆ ครับนะครับ ก็คือหานำ เศษหญ้าเศษฟางเศษหญ้าที่ชาวบ้านเขา จะเผาทิ้งเราก็ไปขอมานะครับ แล้วก็มากองกองไว้ที่โคนนะครับ เพื่อคุมหน้าดินไว้นะครับ รักษาความชื้นนะครับ เดี๋ยวมันก็จะย่อยเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เราเองนะครับ เป็นการดูแลอย่างง่าย ๆ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มร่มรื่นนะครับ นะมาอยู่ต่างจังหวัดแค่ สองปีกว่าๆนะครับ ตอนมาต้นไม้ ต้นนี้เนี่ยนะฮะเพื่อนๆสูงแค่เท่าไหร่เองนะครับหกสิบเซนเองมั้งนะ อ่าสองปีกว่าเขาก็ไปสี่เมตรกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้สวนผมก็ ร่มรื่นเลยนะครับอ่ามะนาวมีลูกแล้วนะฮะติดลูกไปสองล็อตแล้วนะครับอ่า อายุก็สามปีกว่านะครับนะอันนี้จะเป็นล็อตที่สามนะครับ ติดลูกอยู่นะครับ นะ ก็เริ่มเขียวๆมีสภาพ อ่าเป็นสวนแล้วนะครับ จากที่มา <laughs> มีแต่หญ้านะครับเพื่อนๆนะ ก็จะปลูกต้นมะลิเยอะนะครับนะ ฝั่งนี้ก็สองเมตรกว่านะครับ อันนี้ต้น พิกุลทองนะครับ อ่าเพื่อนๆมาดูพุทราผม อันนี้แค่ปีอ่าสองปีนะสองปีปลูกช่วงช่วงนี้แหละครับ ช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะสองปีพอดีเลย นะให้ลูก เต็มต้นเลยนะครับ ปีนี้นะลูกดกจริงๆนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ลูกโตนะครับ ปีที่แล้วยังไม่ดกเท่านี้นะครับ ปีนี้ เพื่อนๆดูข้างล่าง มีแต่เศษหญ้าเศษฟางกองครับนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับนะยังดกขนาดนี้นะครับ ใช้ศาสตร์พระราชาเรื่องการห่มดินนะครับ เออ ไม่ต้องมา <laughs> พึ่งพาปุ๋ยเลยนะครับ ก็ยังนะ เชื่อแล้วแหละนะครับ เราบำรุงดินดินก็จะบำรุงต้นไม้ให้เราเห็นไหมครับ ผมก็ อ่า คุมโคนต้นไม้อย่างเดียวเลยตอนนี้นะหาเศษหญ้าเศษฟางหาอะไรได้ก็คุมคุมไว้นะครับ เพราะช่วงนี้มันจะเป็นหน้าหนาวนะครับ เพื่อนๆนะครับ ไม่มีฝนแล้วก็ ต้องคุมไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะดินมันจะแห้งนะครับ พยายามอย่าให้ดินแห้งนะครับ ต้นไม้จะได้โตต่อเนื่องนะครับ อ่ะดูบรรยากาศในสวนนะครับ ก็จะมีของกินก็เป็นพวกกิมจูนะครับ ปลูกแทรกเข้าไปกับต้นมะลินะครับ อ่ะเพื่อนๆดูนะครับ ไม่ได้ห่อไม่อะไรก็มีพวกสัตว์เข้ามากินนะครับ อ่ะพึ่งพาอาศัยกันนะครับ เรากินบ้างเขากินบ้างนะครับ ก็จะปลูกทั้งของกินแล้วก็ปลูกทั้งไม้ป่านะครับ อันนี้ก็กล้วยเล็บมือนางนะครับ บรรยากาศในสวนนะครับ ปลูกชมไม่กินนะครับ อันนี้เป็นละมุนสีดานะครับ สามปีกว่าแล้วนะ <laughs> โอ้ โตช้ามากเลยนะเพื่อนๆนะครับ ออกสูงชะลูดตูดปอดเลย แต่ลำต้นเล็กนะครับ อ่ะดูบรรยากาศในสวนนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ โชคดีวันนี้ลมไม่ค่อยแรงนะครับ ก็พอพัด อ่าเย็นสบายนะครับ อนาคตก็จะมีต้นไม้ที่ร่มรื่นนะครับ เขียวสบายตานะครับ เพราะแถบนี้เขาปลูกมันปลูกอ้อยกันเป็นหลักนะฮะ ก็จะมีสวนผมที่มีต้นไม้เยอะหน่อยนะครับ อ่า ฝั่งโน้นก็มีกล้วย อ่ะ กำลังถอดหวีแล้วนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ฝากกดติดตามเพจบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม